แม่งสายซะด้วยสิเฮ้ยเอ้ยจบแล้วกูแม่งมาสายแล้ววันแรกด้วย
เฮ้ยเมื่อไหร่ไปมันจะมาวะ เอาเฮ้ยมึงมาแล้วเหรอวะ
ใช่กูมาแล้วอ่ะ เออว่ามีนกูนึกไม่ออกว่ากูจะไปไหนวะไอ้เฮีย
แล้ววันนี้มึงไม่ไปหาเด็ดเหรอวะไป
เออว่ากูลืมไอ้เฮียมีนเดี๋ยวมึงฝากงานให้กูหน่อยแล้วกูมึงฝากทำมันทำให้กูด้วยกูไปแล้วเจอกัน
เออบายบายเจอกันเพื่อนสวย
ทำไมแม่งมีแต่ป่าวะแม่งมืดไปหมดเลยสัตว์แม่มือถือกูอยู่ไหนวะจะโทรหาไอ้เด่นว่าบ้านมีแถวไหนวะเฮ้ยเฮียตกใจสัตว์กูไม่อยู่เลยเย็ดแม่ใครเลยอยู่ก็ไปเลยสัตว์ ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหนอ้าวข้างหน้ามีเลี้ยวซ้ายตรงหน้าโทรถามไอ้เด่นแป๊บ โหลไอ้เด่นบ้านมึงไปทางซ้ายหรือตรงไปข้างหน้าวะเพื่อน
กูน่าจะจำไม่ค่อยได้ว่ะ มึงลองดูป้ายข้างทางดู
เคเด่นไปทางใช่ปะ ขอบใจนะเพื่อนที่มึงบอกทางกูอะเออแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิปละมันจะฟังกูบอกว่าวะเนี่ย
นี่เหรอบ้านไอ้เด่นไอ้เหี้ย ฮ่าหรือทีไอ้เหี้ยกระดาษเหี้ยอะไรวะกฎการเฝ้าบ้านมี5 ข้อเหรอวะมันยาอ่อนไอ้สัตว์กูไม่อ่านหรอกควายเอ้ย โอเคกูอ่านก็ได้ เจ้าของบ้านเขามีเหตุด่วนให้คุณมาเฝ้าบ้านแทนเขาเขามีธุระด่วน กฎข้อแรกทางด้านซ้ายจะมีห้องน้ำห้องหนึ่งให้คุณเข้าให้คุณก้าวขาไปแล้วก็เราจะมีเวลาให้คุณ1 นาทีเท่านั้นมึงบ้าไหมเนี่ยเย็ดแม่กูปวดขี้และปวดเยี่ยวปวดทุกข์มึงกูปวดทุกอย่างเดี๋ยวกูจะลองเข้าห้องน้ำดูมันจะขนาดไหนเชียววะ ขี้แสบดากเลยเดี๋ยวเอากฎมาอ่านดีกว่ากูไหนดูสิกฎข้อที่2กฎข้อที่2หากคุณเดินผ่านหัวกะโหลกถ้าหัวกะโหลกหายไปให้คุณรีบไปตามหาโดยด่วนให้คุณรีบตามหาหัวกะโหลกนั้นเด็ดขาดมันเป็นของสำคัญอยู่มาเกิน1 ทีไม่เห็นมีเหี้ยคืออะไรวะพี่ชะป้าชะป้าวันนี้ไม่เห็นเกิน1 ทีเลยวะเอ้ยใครจับกูไว้พี่อย่ากูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วผีเหี้ยผีเหี้ยตูดกูเหี้ย เอาแล้วไงเหี้ยหัวพ่อมันหายไปไหนแล้วแป๊บนึงกูไปดูห้องก่อนนี่เจอหัวพ่อแล้วสัตว์อีแป๊บนี่เอามานี่เลยสัตว์มึงจะหนีไปไหนซ่ามาวางแป๊บยินดีต้อนรับครับเฮ้ยนั่นเด่นป่ะเพื่อนเฮ้ยไม่ใช่ละ ช่วยกูด้วย